เต่าเท่าเดินทางมาถึงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ตรงนี้ก็คือบริเวณหอนาฬิกาด้านหน้าของ Golden Place นะครับ เป็นอาคารคลินิกศูนย์แพทย์พัฒนา ด้านหน้าตรงนี้เป็นสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ จังหวัดฉะเชิงเทรา หลังจากเช็คอินอยู่บริเวณด้านหน้าของอาคารทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ แล้วก็ขับรถเลื่อยมาตามข้างลำน้ำบางปะกงตรงนี้นะครับ
เพื่อความปลอดภัยของคุณ โปรดเปลี่ยนเป็นลำแสงต่ำ
มุ่งหน้าไปที่วัดโสธรนะครับ ค่ายศรีโสธร เห็นยอดแหลมลิบๆแล้วฝั่งซ้ายมือครับ กำลังบูรณะ ทางเข้าที่จอดรถ เข้ามาเป็นแบบนี้แล้วตอนนี้ เข้ามาภายในตรงนี้เป็นที่จอดรถครับ ฟรี จัดอาคารตรงนี้ใหญ่โตมโหฬารมากนะครับ ที่จอดรถ ทุกอย่างมารวมกันที่นี่ครับ ถ่ายจากข้างนอกเข้าไปนะครับ วัดโสธรวรารามวรวิหาร พระอารามหลวงกำลังทำการบูรณะ ไปข้ามถนนไป ทางไปนมัสการหลวงพ่อโสธร โพธิ์ทอง บริการดอกไม้ธูปเทียนตรงนี้ อื้อหือเข้ามาภายใน ถ่ายจากข้างบนลงมานะครับ กราบขอพรจากหลวงพ่อโสธรแล้วก็จะ เดินทางกลับบ้านครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ วัดโสธรวรารามวรวิหาร พระอารามหลวง